ครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าวันนี้นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมเล่มนี้เป็นมีดด้ามงาฝักงา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพฝีมือช่างก็คือช่างสอนนะครับเป็นช่างยุค กลางๆถึงยุคปลายนะครับ เล่มนี้สวยมากเป็นมีดที่ดูง่ายแล้วก็ไม่มีตำหนิเลย ดูตรงงาเขานะครับ ฉ่ำแล้วก็มีร่องรอย การแตกลายงาที่สมบูรณ์นะครับงาเก่างาถึงยุค หลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนนะครับ ฉ่ำสีน้ำผึ้งไปเลยทีเดียวนะครับ สำหรับงาเขาเป็นสองกษัตริย์นาคเงินนะครับ ไม่มีทองคำนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์ซึ่งก็สุดยอดแล้วครับสุดยอดเหมือนกับสามกษัตริย์เลย องค์ประกอบสวยงามนะครับพุทธคุณเข้มขลัง การสร้างก็สร้างได้พิถีพิถันนะครับ เรียบร้อยสวยงามทั้งด้ามและฝักรวมถึงใบมีด งาฉ่ำสวยมากๆเลยครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ครบถ้วนหมดจะฝักจะแหม นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต้อง บอกว่าเดิมๆเลยนะครับอายุก็เก้าสิบกว่าปีแล้ว สวยงามมากๆเลย งาฉ่ำ ไม่มีร่องรอยของ อ่าการใช้งานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆความยาวเขาเนี่ยอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับถ้าเฉพาะใบเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว เป็นขนาดพกพานะครับ พกพากำลังดีเลยก็เหมาะสำหรับ ผู้ชายตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็น เสมาใบโพช่างสอน ลายเสมาใบโพช่างสอนเนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับ ใบโพของท่านจะมีเอกลักษณ์ที่สวยงามชัดเจนนะครับ ล่องเลือดลายกระดูกงูก็สวยงามลึกเข้มนะครับ ดูกระหนกดอกไม้ตรงนี้ก็งดงามนะครับ สวยงามมากๆเลยล่องรอยต่างๆนะครับ ผ่านกาลเวลามาได้อย่างดีผ่านกาลเวลามาแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก่าลึก ถึงยุคแน่นอน สันใบมีดก็หนาดีเล่มนี้เหล็กดีมาก ดำขับเลย มีแวววาวบ้างนะครับ เหล็กเก่าๆก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูความลึกของลวดลายและดูความชัดเจนของ อ่าใบมีดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อ้ำบอกเลยว่าเล่มนี้คือที่สุดเลยครับ สวยมากๆเลย เหล็กเกรดดีนะครับร่องรอย ลวดลายสวยงามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ต้องบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยไร้ซึ่งตำหนิเลย เก่าแก่สวยงามมากๆอ่าบริเวณข้างเขาก็งดงามนะครับไม่มีโยกไม่มีคอนเลยครับ แห้งแก่งสนิทมวลสารศักดิ์สิทธิ์อัดแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นมีดที่ เล่มเดียวครบจบเลย เล่มเดียวเที่ยวได้ทั่วไทย และไปไกลได้ทั่วโลกเลยนะครับ พุทธคุณดีเข้มขลังครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ ไว้เป็นมีด คู่กายนะครับ เพราะมีดระดับนี้เนี่ยมีดเกรดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เล่นมักจะไม่ใช่เล่มเริ่มต้นนะครับแต่จะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมประเภทมีดหมออยู่แล้ว เล่มนี้นี่พกไปไม่อายใครเลยครับแท้ดูง่ายมากเลย สวยงามเข้มขลังสุดๆไปเลยนะครับ ตัวจริงยิ่งสวยกว่าในวิดีโอเสียอีก ถ้าได้มาดูตัวจริงก็ มาดูได้เลยนะครับ พยายามถ่ายให้ดูความงดงามของเขา เก่าสวยจริงๆครับเล่มนี้ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ได้มาจาก ตาคลีนางจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์มาพูดมาคุยสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้คนละเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตรวจสอบดูให้ดีนะครับเดี๋ยว แอดไปเบอร์โทรจะไม่มีคน ตอบกลับท่านนะครับ จริงๆเบอร์ศูนย์หกสี่ที่เป็น เบอร์ไลน์เนี่ยจริงๆก็เป็นเบอร์โทรสำรองได้เหมือนกันแต่ว่า เขาจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณนิดนึงก็คือสัญญาณจะชอบขาดขาดหายหาย แต่ก็โทรมาได้นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์หลักเนี่ยอันนี้โทรมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ สวยงามมากเลยครับ ฝักก็สวยนะครับ เป็นงากิ่งเดียวกันเลยนะครับทั้งด้ามและฝัก เก่าแก่สวยงามถึงๆเลย เนียนตามากครับมีดเล่มนี้ ไร้ซึ่งตำหนินะครับ ใครอยากได้ชอบสนใจโทรมา ติดต่อสอบถามที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมได้เลยครับรับประกันเลยว่า ท่านจะได้มีดสวยแล้วก็ เป็นมีดที่ ทันยุคนะครับได้ไปเนี่ยไม่ไม่ผิดหวังเลยเนาะ อ่ายังไงถ้าชื่นชอบสนใจนะครับโทรมาแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ